ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับบทวิเคราะห์รายวันคริปโตของเรานะครับก็วันนี้ประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2564 นะครับเราก็มาติดตามบทวิเคราะห์ภาพของรายวันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ใครที่ รับชมกันอยู่อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายคริปโตกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอนะครับติดต่อหาเจ้าหน้าที่ของเรากันได้หรือแอดไลน์แอดเข้ามากันแล้วมีเมนูสมัครเปิดบัญชีกันอยู่บนหน้าไลน์แอดก็สามารถกดสมัครกันได้ทันทีนะครับนะก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในกลุ่มกันได้นะครับก็สามารถเข้ากลุ่มเราที่ด้านล่าง ลิงก์วิดีโอนี้กันเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับบทวิเคราะห์ของเรา ภาพสัปดาห์ก็ได้พูดคุยกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็อย่าลืมไปติดตาม ภาพสัปดาห์กันก่อนจะได้เข้าใจตรงกัน สำหรับมุมมองที่เราติดตามกันอยู่นะครับ สำหรับ Bitcoin หาทางลงครับ นะหาทางลงคือราคายกตัวขึ้นมาสูงๆหาจังหวะเข้า short ครับ ดีกว่า นะซึ่งตอนนี้ราคาติดแนวต้านอยู่บริเวณนี้อยู่สักประมาณ35นะครับ355ประมาณนี้แถวๆนี้ติดแนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับเพราะนั้น ให้เป็นแนวต้านละกัน355นะครับ 35,500 นะครับผมขอพูด3553ตัวแรกแล้วกันพูด ตัวเลข 30,000 มันไม่ค่อยคุ้นปากเท่าไหร่นะครับ เอาเป็น355แล้วกันเข้าใจตรงกันตรงนี้นะครับ ก็เป็นแนวต้านบริเวณนี้ซึ่งในมุมมองของเราเรามองว่าภาพสัญญาณวีคเข้ามาเนี่ยมันมีโอกาสครับที่จะเบรก355ขึ้นมา ใครเก็บสั้นก็หาจังหวะกันนะครับแต่ว่า ในภาพใหญ่ภาพยาวเนี่ยให้ระวังกันเอาไว้ด้วยว่าจะมีแรงเทขายออกมานะครับโดยที่เรามองว่าราคามีโอกาสขึ้นมาถึง 41,000 นะครับขึ้นมาที่ 41,000 หาจังหวะเข้า short ครับ ในภาพใหญ่ตาม pattern ใหญ่ตามฟอร์มใหญ่ นะครับมา short กันแถวนี้ โดยที่คาดหวังนะครับที่ 41,000 เนี่ยคาดหวังที่ไหนครับกลับลงมานี่เลยครับ29เลยครับ นะ290เลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นหาจังหวะกันครับแต่ถ้าเกิดว่าพลาดราคาวิ่งก่อนนะครับคือตกรถหลักก็ไม่ได้เข้าก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปวางฟอร์มหาจังหวะเล่นกันในภาพ4ชั่วโมงกันอีกครั้งหนึ่ง ใครอยาก short นะครับ short ได้ไหม short เอาตรงนี้ครับผมให้ตรงนี้แล้วกัน แต่เป็นการมองสั้นๆนะครับมองสั้นๆกันนิดนึง SL แถวนี้ออกมาครับ sell ตรงนี้ครับ มาเก็บกันแถว 30,000 แล้วกันครับ นะ มาเก็บกันที่ 30,000 ถ้าพลาด SL เท่านี้ครับ แต่ถ้าราคาแบบโอ้ใจดีวิ่งเลยครับก็ระยะเท่านี้นะครับเพราะนั้น ความคุ้มค่าน่าสนใจนะครับแต่ด้วยภาพสัญญาณของวีค มันอาจจะลงมาแค่ครึ่งทางครับ นะเพราะนั้น เอาเป็นว่าถ้า short เราสักครึ่งทางเนี่ยแบ่งขายออกมาสัก 70% ครับอีก 30% เนี่ยมาแบ่งขายตรงนี้ นะครับมาขายที่เหลือตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าภาพ week มาไม่สวยเท่าไหร่ครับถ้าเกิดใครติดตามภาพ week แล้วคริปโตเกือบทุกตัวนะครับส่งสัญญาณกลับตัวในภาพ week หมดเลยนะครับแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าการกลับตัวของสัญญาณแท่งเทียนเนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์แค่แท่งนี้เท่านั้นนะครับมันคือแท่งเทียนมันจะเป็นแท่งหัวแท่งนะครับเพราะนั้นมันไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้นอาจจะเป็น เบรกขึ้นมาแถวนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ยครับก็มาหาจังหวะ short กันแถวๆนี้แหละนะนั้นที่เรามองอยู่นะครับ ก็มีโอกาสครับที่จะเบรกขึ้นมาได้จากสัญญาณของแท่งเทียนก็ต้องระวังกันสักนิดนึงใครที่เทรดกันอยู่นะครับก็ให้ต้านไว้ที่355แล้วกันครับหลุดมาก็ อย่าเพิ่งรีบแบบดีใจรีบวิ่งเข้าซื้อกันนะครับเพราะว่าภาพใหญ่มันยังเป็นลงอยู่นะครับ ในภาพ week ยังเป็นลงอยู่นะครับมากันที่ Ethereum ครับEthereum ก็หลุด low ลงมาครับแต่ว่าเรามาดูภาพ4ชั่วโมงกันสักนิดหนึ่งนะครับ low ที่หลุดมานะสืบเนื่องจาก ภาพ week นะ หลุดลงมาครับ ภาพ day ก็คือเทรนด์ของเขานั่นแหละเทรนด์หลักหลุดลงมาเพราะนั้นนัยยะตัวนี้มันอาจจะหมดไปแล้วนะครับแต่ว่าจากที่ราคาไหลลงมาลึกๆเยอะๆแบบนี้บวกกับสัญญาณของภาพ week เนี่ยปิดมาแบบ ค่อนข้างจะมีแรงซื้อเข้ามาช่วงท้ายตลาดนะครับเพราะฉะนั้น ราคาอาจจะมีโอกาสดีดพักตัวขึ้นมาได้นะครับแต่ถามว่าดีดพักตัวขึ้นมาแล้วจะกลับมาวิ่งในเทรนด์หรือเปล่าผมคิดว่ายังครับ นะแต่ว่าภาพจะเปลี่ยนเป็นการ sideway ละ ให้น้ำหนักไปทาง sideway มากกว่านะครับเพราะฉะนั้น ต้านของ Ethereum นะครับ ให้ไว้ประมาณนี้แล้วกันสัก2255นะครับ225ผมขอพูด3ตัวแรกแล้วกัน พูดเยอะๆแล้วมัน นะ225แล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันครับต้าน225ครับ นะเพราะนั้นราคาอาจจะมีการยกตัวขึ้นมาแถวๆ225แล้วเดี๋ยวรอดูพฤติกรรมอีกครั้งหนึ่งว่าจะกลับตัวหรือเปล่าถามว่าตอนนี้จะเข้ามาซื้อเลยแล้วไปคาดหวัง225เลยไหมยังครับ ยังเพราะว่าจริงๆอ่ะมันมีต้านตรงนี้นะครับที่เป็นนัยยะสำคัญอยู่มันอาจจะเทสแค่หลังเทรนก็ได้แล้วกลับลงมาก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้มองใน2นัยยะก็คือ อาจจะมาเล่นชุดนี้ชุดหนึ่งก่อนนะครับ2039เป็นต้านนะครับอันนี้2039เป็นต้านเนี่ยเล่นไปก่อน short ไปก่อน SL ก็คือหลุด2039ขึ้นมาหรือ ตัวหลังเทรนตัวนี้ครับ นะหลังเทรนตัวนี้ผมไม่สามารถระบุราคาได้นะครับเพราะว่ายิ่งราคาเวลาเปลี่ยนไปราคามันผ่านไปครับ นะแต่ตราบใดที่ขึ้นมาแล้วมันไม่ผ่านตัวนี้ครับก็กลับมาเข้า short แล้วก็ใช้เทรนตัวนี้ SL ไปเทรนตัวนี้นะครับที่เราตั้งไว้เนี่ยก็อยู่ตรงนี้ครับ นะก็ลองมาดูในภาพ week กันได้นะครับก็ให้ไว้ตรงนี้ละกันนะครับเป็นจังหวะโซนการหาจังหวะ short 1ชุดละกันแถวนี้ครับนะหาจังหวะ short 1ชุดแถวนี้ ลุ้นมาเก็บที่173ละกันครับ นะ1731ด้านล่างนะครับนะก็ short แถวนี้ SL คุ้มค่าไหมคุ้มค่าครับ short แถวนี้ ระยะเต็มที่ก็แถวๆนี้นะครับนะ TP 173คุ้มค่าครับน่าสนใจนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดขึ้นมาก็รอเลยครับรอขึ้นมาผมมองว่า อาจจะมาเล่นกับเทรนนี้เลยนะครับหรือมีโอกาสขึ้นมาถึง61เลยด้วยซ้ำนะครับแต่ยังไม่ได้ถึงขนาดว่าเปลี่ยนเป็นขึ้นนะครับ เพราะว่าภาพใหญ่ก็ยังเป็นลงเพราะนั้นถ้าเกิดปรับตัวขึ้นมาจริงนะครับเดี๋ยวอาจจะไปหาเทรนในการหาจังหวะกันนะครับอาจจะเกิดยกตัวขึ้นมาแล้วเกิดเทรนดีขึ้นมาก็ได้ก็ไปหาจังหวะตัดกลับลงมาแล้วไปหาจังหวะ short กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Ethereum เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราติดตามกันในรายวันครับถ้าหลุดขึ้นมาอะไรยังไงก็จะได้วางฟอร์มกันใหม่ นะครับ มากันที่ XRP ครับ XRP ในภาพรวมทิศทางยังเป็นขาลงอยู่แต่ลงมาค่อนข้างลึกครับบวกกับมีสัญญาณการซื้อเข้ามาในภาพระดับ week งั้นเราไปดูในภาพ4ชั่วโมงกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างต้านอยู่ตรงไหนรับอยู่ตรงไหนนะครับแนวต้านที่บริเวณ776นะครับ อันนี้ก็คือต้านที่คิดว่าขึ้นมาในโซนแถวนี้แล้วจะเกิดการกลับตัวแถวนี้ นะครับขึ้นมาแถวนี้หาจังหวะ short ครับ ผมให้776ถึงโซนนี้ครับโซนที่เป็น trend line นะครับเทรนนี้เป็นเทรนระดับ day ระดับ week นะครับก็มาติดตามกันได้ก็เป็น sell แถวนี้ครับแล้วก็ SL แถวนี้ครับ ในการหาจังหวะ sell จากอะไรบ้างเช่นยกขึ้นมาครับยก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 แล้วราคาตัดเทรนลงมาก็เป็นจังหวะ sell กันได้นะครับหรือเกิดสัญญาณภาพใหญ่เช่นภาพ day ก็สัญญาณกลับตัว เกิดขึ้นนะครับ ก็มา sell กันได้นะซึ่งตอนนี้ยังมองว่า ราคามันอยู่กลางกลางเทรนนะครับถ้าเกิดมองระยะเนี่ยเห็นไหมมันอยู่กลางกลางเทรนมันไม่น่าทำอะไรครับจะลงไปก็ปล่อยมันครับนะแต่เราคาดหวังว่าราคายกขึ้นมาให้ได้ขึ้นรถกันบ้างนะครับแล้วมา sell กันแล้ว SL แถวนี้แล้วก็ลงมาเก็บกันแถวแถวราคาเดิมครับที่ low เดิม ที่488นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองของ XRP นะ มากันที่ส่วนของ Litecoin กันบ้างครับ Litecoin เทรนแนวโน้มทิศทางก็ยังเป็น คือเดิมเดิมเนี่ยมันเป็นลงอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันเบรกออกมาที่เราติดตามกันว่าเอ้ยมันเป็นการเบรกเพื่อขยายฐานนะครับ จนกระทั่งราคาปรับตัวหลุดออกมา ก็ ควรหรือยังที่จะเข้า sell ยังนะครับ มาเข้า sell ตรงไหนครับ sell แถวนี้ครับ155แถวนี้แล้วก็ SL แถวนี้ออกมาครับคาดหวังลงมาเก็บว่า S sell R short แถวนี้แล้วมาเก็บตรงไหนครับก็กลับลงมาเก็บที่เดิมครับที่116ครับ เล่นกรอบนี้ไปก่อนยังไม่ได้มองแบบว่ามันจะหลุดนะครับก็คืออาจจะเล่นยกตัวขึ้นมาแล้วเก็บ short ลงมาตรงนี้นะครับไปดูภาพใน4ชั่วโมงกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะก็อย่างที่ได้บอกกันไว้ครับ เก็บ short แถวแถว155นะครับราคายกขึ้นมาแถวนี้แต่ตรงนี้ก็จะเป็นต้านอยู่นะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าเฮ้ยแล้วแนะนำ buy หรือเปล่าคือ ผมว่ามันอยู่กลางๆเทรนแล้วอยู่ในช่วงที่เป็นเทรนขาลงนะครับมันอาจจะไม่ขึ้นมา155ให้เราเก็บก็ได้มันอาจจะไปเลยก็ได้ซึ่งถามว่าถ้าเราเสียหายจริงๆก็คือแค่ตกรถแล้วครับไม่ได้เจ็บตัวไม่ได้เสียตังค์อะไรตกรถก็ช่างมันครับ เรารอเล่นในกรอบแบบนี้ราคาเล่นในกรอบ sell SL ใกล้ๆเก็บ TP ไกลๆคุ้มกว่าครับมีตั้งหลายตัวให้เทรดเห็นไหมเพราะนั้นไม่ต้องไปรีบครับจังหวะเราค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะคือในรอบหนึ่งเดือนหนึ่งได้สัก 2-3 ครั้งก็โอเคแล้วนะครับแล้วรอบหนึ่งถามว่าระยะเท่านี้มันกี่เปอร์เซ็นต์ 3-4% อย่างน้อยถ้าเกิดไม่ overtrade 3-4% มันก็ต้องได้ถูกไหมครับ 3-4% ต่อตัวเนี่ยครับสมมติตัวละ 3% เก็บเข้ามา 4 32% แล้วเยอะแล้วครับ นะเพราะฉะนั้นค่อยๆเก็บไปตามจังหวะไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะครับเอา SL ให้น้อยเรามองในเรื่องของ SL เป็นสำคัญนะครับ ไม่ได้มองว่าเอ้ยจะเข้าตรงนี้ฉันจะเก็บกำไรทุกจังหวะเลยจะมาเก็บในรอบที่มันเด้งขึ้นมาด้วยจะมาเก็บในรอบที่มันจะลากลงไปด้วยมันทำไม่ได้มันไม่มีเป็นไปได้หรอกครับนะมันอยู่ที่การที่เราคุมความเสี่ยงอยู่ยังไงให้รอดในตลาดอันนี้สำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเรามาหาจังหวะรอจังหวะกันดีกว่านะครับยังมีตัวอื่นให้เล่นครับหรือใครที่แบบเฮ้ยมาเข้ามาในกลุ่มนะมาแลกเปลี่ยนกันเผื่อจะมีจังหวะเข้านั้นในตัวของสกุลเงินบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับหรือในส่วนของทองคำก็เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนหาจังหวะหาโอกาสครับเราไม่ได้ยึดติดว่า จะต้องเทรดอะไรนะครับแต่เรามองว่าเทรดเราคุ้มค่าไหมคุ้มความเสี่ยงหรือเปล่านะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดของเรานะเพราะนั้น ไลฟ์คอยรอจังหวะกันสักนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องไปรีบตกรถก็ช่างมันครับเดี๋ยวหาจังหวะกันใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองบทวิเคราะห์ของคริปโตของเราในวันนี้นะครับประจำวันที่ 28 นะใครชอบบทวิเคราะห์ของเราก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยแล้วใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายคริปโตกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอเข้ามาหาเรากันได้นะครับแอดมาแล้วก็จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกัน ได้ทันทีนะครับหรือเข้ากลุ่มมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับโดยการเข้ากลุ่มไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆครับก็สามารถคลิกจากลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นกลุ่ม Open Chat เข้ามาหรือถ้าไม่เจอนะครับก็สอบถามกับเจ้าหน้าที่ของเรากันได้นะครับสุดท้ายรับชมกันแล้วมาชมกันครั้งแรก มาชมกันหลายครั้งแล้วอย่าลืมครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับแล้วถ้าเกิดว่ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยก็จะดีนะครับเพื่อที่ว่าทีมงานก็จะได้มีแรงทำงานกันต่อไปเนาะนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่บทวิเคราะห์หน้าหรือเราไปอัปเดตกันเพิ่มเติมในกลุ่มละกันนะครับขอบคุณครับ